สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับผมวันนี้นะครับพี่เอฟก็จะมี วิธีนะครับ ดูแม่ไก่นะครับผมที่จะมาใช้ นะครับต่อยอดหรือว่าทำพันธุ์ในฟาร์มเราเนาะว่ามีลักษณะแบบไหนเนาะ ถ้าเกิดเราเข้าไปดูในฝูงเนาะอันดับแรกเลยนะครับผมการที่เราจะดูดูแม่ไก่ในฝูงเนี่ย เราดูลักษณะภายนอกก่อนนะครับผมดูความสวยงามนะครับผมความเงางามของขนนะครับความพุ่งตรงของหางนะครับการยืนหยิ่งนะครับผมโครงสร้างที่ดูหนาใหญ่กว่าเขานะครับผมนี่คือลักษณะภายนอกที่เวลาเขาเดินอยู่ในฝูงเนาะดูว่าเขาหยิ่งแค่ไหนนะครับผมเดิน เอ่อเดินเป็นตัวคุมฝูงเขย่งแค่ไหนอะไรอย่างนี้ครับ คือดูหลักรวมๆแล้วดูคร่าวๆแล้วให้ดูแบบว่าดูแตกจากตัวอื่นออกมานะครับผมเสร็จแล้วนะครับพอเราจับเลือกตัวเนี่ย อันดับแรกนะครับพอเราจับเนี่ยไก่เวลาเราจับใช่ไหมแล้วก็จับดูตัวก่อนเนาะ จับดูว่าโครงสร้างใหญ่ขนาดไหนนะครับเราก็จับ โอบนะครับผมจับดูตัวนะครับว่ากระดูก กระดูกโครงสร้างเนี่ยหนาไหมนะครับจับดูกระดูกโครงสร้างเนาะคือถ้าเกิดจับ แล้วมี ที่หน้าอกเนี่ยดันมือเล็กน้อยนะครับผมดันมือเล็กน้อยเหมือนจับออกเป็นจับแล้วนะครับ รูปมีกระดูกหน้าอกดันมือเล็กน้อยนะครับจับแล้วทรงเป็นออกสามเหลี่ยม นิดๆนะครับสามเหลี่ยมเล็กน้อยเนี่ย แสดงว่าเป็นไก่ที่มีกระดูก โครงสร้างค่อนข้างดีนะครับและอีกทรงนึงก็คือถ้าเกิดเราจับแล้วทรงกลมนะกลมเหมือนหัวปีอย่างนี้นะครับผมอ่าแล้วก็จะก็จะจับค่อนข้างที่จะดีในอีกอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอามาใช้ในแล้วแต่ในการที่เราจะเอามาใช้ อ่า ในแนวทางการพัฒนาเนาะเออพี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงวะเพราะว่า เพราะว่ามันต้องอยู่ที่ความต้องการของเราว่าเราต้องการทรงแบบไหนที่เราชอบนะแต่ถ้าเกิดจะจับอยู่สองทรงนะครับคือทรงหัวปีกลมๆบานหัวบานท้ายนะครับผมหรือว่าจะเป็นกระดูกสามเหลี่ยมเล็กๆนิดๆนะครับผมตัวอย่างตัวเนี้ย บานหัวบานท้ายนะครับผมทรงหัวปีเนาะดูกระบาลหลังแบบนี้นะครับผมแล้วอย่างที่สองนะครับเราจะดูกระบาลหลังนะครับของไก่แม่ไก่เนี่ยดูกระบาลหลังใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมเห็นไหม บาลหลังใหญ่เต็มเลยครับฝ่ามือหนึ่งเห็นไหม ฝ่ามือหนึ่งนะครับผมรวมนิ้วโป้งด้วยอ่ะนี่หนึ่งฝ่ามือกระบาลหลังเต็มๆแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นไก่โครงสร้างที่จะแบบค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นแม่พันธุ์ที่จะให้ลูกดีนะครับสอง นะครับพอเราจับดูปุ๊บดูช่วงคอครับไก่พัฒนาช่วงนี้เนี่ยคอก็จะดูยาวสมเห็นไหม ไม่ใช่ยาวเหมือนตัวเตี้ยขาสั้นและคอยาวเหมือนเหมือนห่านอย่างเงี้ยหรือว่าเหมือนเป็ดไม่ใช่นะครับเขาต้องดู สูงใหญ่ นะครับสมส่วนระหว่างคอนะครับลองวัดดูนะครับคอหนึ่งคืบเห็นไหม แล้วก็กกคอมาหางนะครับจะเท่ากันนะครับผมจะแบ่งแบบนี้นะ คอจากคอเนี่ยกกคอนะครับมาถึงหัวเนี่ยดื้อไปแล้ว จากคอมาถึงหัวเนี่ย นะครับความยาวจะได้หนึ่งคืบ นะครับจะยืดได้หนึ่งคืบนะครับผมลองดูนะครับว่าจะคืบเราจากหลัง จากกระปุกน้ำมันกระปุกน้ำมันนะครับมาถึงตรงกกคอนะครับก็จะได้คืบมือนะครับแล้วก็จากกกคอมาหัวเนี่ยถ้าเกิดเราจับตัวเมียยืดเนี่ย ยืดคอเนี่ยก็จะได้คืบคอคืบหนึ่งเท่ากันนะครับระหว่างหัวกับคอ ก็จะประมาณจะใกล้เคียงกันนะครับนี่ก็เป็นหลักดูเล็กๆนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วการจับที่โคน อ่าโคนหางนะครับระหว่างโคนหางเนี่ย ระหว่างกระดูกตะเกียบมาถึงกระปุกน้ำมันนะครับจับแล้วนิ้วเรา นะครับ ช่วงนิ้วเราเนี่ยจับเข้าไปแล้วมันติด มันติดนะครับไม่ได้ห่างเป็นข้อนิ้วนะครับผมมันติดอย่างนี้นะครับผม อ่ามันชิดกันเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะ ถือว่าดีเอาแล้วกันเนาะถือว่าดีนะครับถือมันจะมั่นคงหน่อยเนาะแล้วจับกระดูกตะเกียบ กระดูกตะเกียบนะครับถ้าชิดเกินนะครับคือนิ้วก้อยเข้าไม่ได้เลยอันนั้นมันคือเรื่องของการเลือกไก่ตัวผู้เนาะ ของตัวเมียเนี่ยต้องให้ได้อย่างน้อยสัก อ่าหนึ่งนิ้วชี้หรือไม่ก็ สองนิ้วอย่างเงี้ยเข้าไปนะครับให้มันกว้างๆหน่อยนั่นหมายความว่าเวลาเขาออกไข่เนี่ยมันจะง่ายนะครับผมไข่จะฟองโตนะครับ อ่าเรามาดูปั้นขานี่เห็นไหม ดูปั้นขานะครับระหว่างน่องนะครับมาข้อเข่านะครับผมน่องมาข้อเข่า กับข้อเข่าไปที่ปลายอุ้มเท้าข้อเท้าเนี่ย เราลองวัดดูนะครับช่วงมันจะใกล้เคียงกันนะครับผม ช่วงมันจะใกล้เคียงกันนะข้อเท้ามาข้อเข่า นะครับแล้วก็จากข้อเข่ามาที่ปั้นน่อง ถึงสะโพกอะ ระยะห่างเขาจะใกล้ๆกันนะครับผมอ่าอย่างนี้ก็จะคือคือว่าสมส่วนคือการวัดแบบคร่าวๆนะใช้มือกะระยะเอาใช้มือมากะระยะเอาวัดอย่างนี้เห็นไหมวัดแบบนี้วัดน่องมาเข่า จากเข่าลงมาข้อเท้านี่เห็นไหมจะพอๆกันอย่างนี้นะครับผมอ่าแล้วลักษณะอื่นภายนอกที่จะดูรายละเอียดอีกต่างหากเนี่ยเราก็ค่อยไปพิจารณากันอีกทีนึงว่า ถ้าเกิดต้องการแบบ ไก่สวยงามหัวงอกปีกงอกอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับหรือว่า ปากกับขาสีเดียวกันอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ลักษณะของใครของมันที่ชอบเนาะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่จะเลือกแม่ไก่นะครับสำหรับทำ ให้ลูกออกมาโครงสร้างนะครับโครงสร้างใหญ่นะเรื่องจิตใจเรื่องเหนียวแน่นเรื่องอะไรเงี้ยก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้คือโดยรวมของไก่ หลักๆหลายๆสายพันธุ์นะ เอามาใช้แล้วให้ลูกออกมาตัวค่อนข้างใหญ่กระดูก ดีนะครับผม น้ำหนักดีเออได้น้ำหนักได้ไซส์ได้ขนาดอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับคือได้ทุกสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นไก่กีฬาไก่กิโลไก่อะไรก็ช่างนะครับลักษณะรวมๆแบบนี้เนาะคราวนี้ถ้าเกิดจะเป็นไก่ที่เราต้องพิจารณาเป็นพิเศษอีกข้อ อีกแต่ละข้อเนี่ยก็แยกกันไปอีกทีหนึ่งว่าสายพันธุ์อะไรต้องยึดหลักแบบไหนนะครับผมอย่างเฉพาะ เหลืองหางขาวแม่พันธุ์ต้องเป็นยังไงก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผมหรือว่า จะเป็นไก่สวยงามอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งแต่นี่คือการเลือกไก่ แม่พันธุ์โดยรวมนะครับของสายพันธุ์หลักๆนะครับที่เราจะใช้กันในท้องตลาด ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรก็ช่าง หรือว่าจุดประสงค์ในการทำไก่ออกมาเพื่อขายตลาดไหนก็ช่างนะครับ เราก็จะดูประมาณนี้เนาะเราคงไม่มีใครนะครับ ไปดูแบบว่าหาแม่ไก่ที่โครงสร้างเล็ก ๆ ตัวเล็ก ๆ มามันก็ไม่ใช่นะครับ ผมหรือว่าจะมาแบบว่าคอยาวเลยตัวสั้นอย่างเงี้ยน้ำหนักมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ ตัวใหญ่ดูตัวใหญ่พองเลยพอจับมากระดูกเล็กน้ำหนักก็ไม่ถึงอย่างนี้นะครับ ผมไก่มันก็ต้องเลือกเหมือนกันนะครับอ่ามันก็ต้องเลือกดูที่กระดูกมันต้องจับมาแล้วโอ้โหพอเราจับมาปุ๊บเจอกระดูกกักอย่างเงี้ย น้ำหนักเวลาเราชั่งเนี่ยมันก็ดีนะครับ ผมรู้ว่าจะไปทำเป็นไก่เอออย่างอื่นมันก็จะได้ประโยชน์ทุกอย่างนะครับ มันก็จะเป็น เป็นประโยชน์ในการ ในการทำอ่าเกษตรสัตว์เนาะที่พี่เอฟจะเอามาแนะนำก็จะเป็นเกษตรโดยรวมกว้างๆนะครับ ผมจะไม่แบบจี้เจาะจงเฉพาะไก่ อันนี้จะไปเป็นแบบนี้อย่างเดียวอะไรแบบนี้นะครับ ผมโอเค คลิปนี้นะครับก็มาบอกกันแบบสาระ แบบง่ายๆนะครับ ผมเอาเข้าแบบเข้าใจง่ายๆนะว่าไก่แม่พันธุ์เนี่ย นะครับ เราจะเลือกมาทำแม่พันธุ์ไก่สักอย่างหนึ่งแม่พันธุ์ไก่จะทำพันธุ์ไก่อะไรก็ได้นะก็ควรจะเลือกประมาณนี้นะครับ ผมมันก็จะได้ออกมาลูกไก่มันก็จะได้ออกมา พอโตขึ้นมาแล้วมันจะมีคุณภาพนะครับเจ็ดเดือนแปดเดือนเนี่ยก็จะใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นไก่สายพันธุ์ไหนนะครับ ผม ก็จะสามารถ ใช่ไหมจำหน่ายจ่ายแจกออกมามีรายได้เข้าครัวเรือนเราได้นะครับโอเคคลิปนี้พี่เอฟขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมมืดแล้วบ๊ายบาย